วันนี้นะครับเราจะนำเสนอประเทศทั้งโลกนะครับนำเสนอโดยยาโกวันเนอร์ สหรัฐแคนาดาเม็กซิโกปานามาเฮติจาเมกาเปรูสาธารณรัฐโดมินิกันคิวบาแคริบเบียนกรีนแลนด์และซัลวาดอร์ด้วยปัวโตริโกโคลัมเบียเวเนซุเอลาฮอนดูรัสกิอานายังอยู่กัวเตมาลาโบลิเวียและอาร์เจนตินาและก็ชิลีบราซิล คอสตาริกาเบลิสนิการากัวบาร์มิวดาบาฮามาสเซนจวนปารากวัยอุรุกวัยซูรินามพาเซีย บาร์เบโดสและเกาะกวม นอร์เวย์สวีเดนไอร์แลนด์ฟินแลนด์เยอรมนีตอนนี้อยู่ชิ้นเดียวสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียเชโกสโลวาเกียอิตาลีตุรกีและกรีซโปแลนด์โรมาเนียสกอตแลนด์แอลเบเนียไอร์แลนด์รัสเซียโอมาน บัลแกเรียซาอุดิอาระเบียฮังการีไซปรัสอิรักอิหร่าน อีซีเรียลิบานอนอียิปต์คูเวตบาห์เรน อีเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กโปรตุเกสฝรั่งเศสเดนมาร์กและสเปน อินเดียปากีสถานพม่าอัฟกานิสถานประเทศไทยเนปาลกัมพูชามาเลเซียบังกลาเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นมองโกเลียลาวทิเบตอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไอร์แลนด์ไต้หวัน เวียดนามตูนิเซียมาร็อกโกยูกันดาแองโกลาซิมบับเวบอตสวานาโมซัมบิกซัมเบียสวาซิแลนด์เคนยากานา บูรุนดีโทโกมาลาวีโทโกสเปนซาฮาราหายไปไหน โซมาเลียแคนมาเลียซีเรโรแล้วยีเรียอาโคมีนามิเบียเซรากาลิเบียแคมารูนคองโกไซเออีธิโอเปียกินีบิซาวมาดากัสการ์บาเลมอนฮ่องกงอาบูดาบีกาตาร์ยูโกสลาเวียไฮติมอริเตเนียฟานิเนียโมร็อกโกเวเนซุเอลาเวนาอัฟริกาเอสเลียซูดาน